โอ้ยเหนียวค่ะ
ถั่วม่วงครับต้องช่วยกด
ว้าว
อืม
กรอบๆเลย
นี่ครับนี่ อ่ะยกโชว์เลย เดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันนะครับเนื้อย่างเกาหลีเป็นยังไง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเย็นๆนะครับครัวลุงเด่น Family จะพาไปกิน
โอ้ยเซ่เซ่
ขับรถเที่ยวหาที่กินข้าว
ว่ามี
สุดท้ายมากลับมาที่เดิม นี่นี่นี่ดู เนื้อยังอยู่บนหลังคาเลยนะครับเนี่ย เนื้อ
เนื้ออาบแดด
ไม่เนื้อมัน กาจะเอาพาไปกินริมน้ำโขง ไปไม่ถึงครับไปไม่ถึงน้ำโขงวันนี้ ไปแล้วก็คุยกันไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
โอ้ย หัวขาด
ก็เลยตีตั๋วกลับนะนี่วันนี้จะทำเนื้อ อยากกินเนื้อย่างแบบเกาหลีอ่ะที่หมักซอสอะไรแล้วก็ หมักกับซอสดีๆแล้วก็เอาหั่น นี่ดู
อ๋อหั่นกินกับเนื้อกระทะ
นี่นี่ นี่นี่เนื้อเนื้อยังสวยเลยดูดูนี่ สุดท้ายก็กลับมา
ที่บ้านเหมือนเดิม
อืมที่บ้านนั่นแหละมีความสุขที่สุดละ วันนี้นอกจากจะมีเนื้อนะครับเดี๋ยวเราจะมีทอดมันปลากราย อ่าสูตรสาวฝ้ายอ่าตัวเองจะทำเนื้อเองหั่นบางๆแล้วก็หมักกับซอสหลายๆอย่างแล้วก็
หืม
เอาไปตาดเอาไปดาดอ่าแล้วก็จะมี ทอดมันปลากรายชิ้นใหญ่ๆกินคนละชิ้นพอชิ้นแบบใหญ่ๆ
ทอดมันปลากราย ปลาทู
ปลากรายร้อยเปอร์เซ็นต์ คลิปต่อเนื่องเอ่อจากโรงเรียนไปหาปลาบ้าน ที่ดอนศิลามั้งที่ที่แถวแถวผางามมาครับได้ปลากรายมาสี่กิโลเดี๋ยวรอติดตามคลิปนะครับก็ ทำกันเลยเนาะหิวหิวแล้วนะแสงแรงไปหรือเปล่า
ก็
ไฟแรงไปไหม
เอาแบบนี้แหละ <laughs> เมื่อกี้มันมืด
เอาแบบ นะ จะหั่นเข้าไหมเนี่ย เนื้อมันแข็งมาก
อืม เนื้อแข็งมาก
แต่อย่างเงี้ยหั่นสบายนะ
โอ้
อืมจะกินลาบ <laughs> ไม่อยากกิน
อื ม <laughs> ไม่อยากกินย่างแล้วใช่ไหม
ไม่อยากกินย่างแล้วพี่น้องเอ๋ยเห็นอันนี้แล้วไม่อยากกินย่างแล้วอยากจะ ออกไปทางลาบมันเนี่ยดู เนื้อนี่ หั่นบางๆแล้วก็เอากินกับกระทะร้อนๆนะแล้วก็ห่อกับผักสลัดมีซอสเกาหลี
ค่ะ
ช่วงนี้ทำไมเห่อไปทางเกาหลีไม่รู้ช่วงนี้ ซีรีส์ก็ไม่ได้ดูนะ
จริงอ่ะ เห็น
ดูดูซีรีส์อยู่แต่ไม่ได้ดูซีรีส์เกาหลีเออหรือว่าเป็นเกาหลีอะ
เกาหลีเห็นเธอฉันเห็นเธอดูเกาหลีแหละ
พี่จำเป็นต้องดูครับเพราะว่าจ่าย Netflix เดือนละสี่ร้อยสิบเก้าบาทสี่ร้อยเท่าไหร่ไม่รู้หักบัตรที่ไปอะ ดูเพราะว่า
จำเป็น
ดูว่าจำเป็น แล้วก็เป็นมันถ้ามันเป็นหนังเรื่องเดียวจบดีนะเป็นซีรีส์นี่ปวดหัว ไม่จบสักที
แล้วก็ติดนะเสพติด
นี่นี่เดี๋ยวมาดูนะหั่นหั่นอย่างนี้นะนะแข็งๆอย่างนี้หั่นอย่างนี้หั่นดีเห็นไหม เห็นไหมหั่นอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปหมักกับซอสเกาหลี
ที่จริงไม่ต้องหมักก็ได้นี่กินกับซอสเนี่ย
อ้าว
นัวเลย
แล้วแต่ ไม่หั่นไม่นี่ก็ได้ หั่นไปอย่างนี้เลยเนาะจะได้กินไวดีเนาะไม่ต้องหมักเนาะ
จ้ะ ไม่ต้องหมัก
บางๆเลยนะไม่ใช่ตำถั่วนะต้องเอาบางที่สุด
ไม่เคยแต่เคยกิน
เมื่อกี้ถ้าไม่บอกนี่รู้สึกรู้สึกจะยาวเกินนะ อ่าช่วยกันหั่นช่วยกันทำครับแล้วก็กินเลย สาบวันนี้ตั้งใจจะไปกิน น้ำโขงนะวันนี้นะ วันนี้กลายไปกินน้ำโขงนะ อู้เนื้อมีมันแทรกเยอะน่ากินเลยเนี่ย เดี๋ยวเวลาเจอความร้อนนี่ ฟืดเข้าไปเลย ก็ใกล้จะปิดเทอมแล้วครับแล้วอีกกี่วันนะ สองอาทิตย์
เหลืออีก อาทิตย์นี้หยุดยาวเพราะเด็กเขาสอบ
ติ๊กตอกติ๊กตอก จอดรถปุ๊บแมวจองเลยอ่ะ
ก็ไม่ปิดประตูนะ
เปิดปิดไปได้เพราะเปิดสปอตไลท์อยู่ ไม่รู้อันไหนลายขวางของเนื้อเนี่ย
อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าปองคุณสอบแล้วก็ปิดแล้ว
แต่ว่าเป็นห่วงเด็กหลายๆคนเนาะ อู้แมวทำไมมันเยอะจัง ปิดเทอมนี่แหละเป็นกำลังใจให้หลายๆจังหวัดนะครับตอนนี้เชียงรายก็วันละพันกว่าคนไม่ต้องพูดถึงว่าเรื่องอะไรแต่ว่าพันกว่าคนครับหนักเลย ปลากายไทยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะเราไปหากันเองแล้วก็เดี๋ยวดูเนื้อลุงเด่นหน่อย เดี๋ยวก็ได้กินแล้วพี่น้องนี่มันยังไม่ได้ขยำครับมันยังไม่ได้คน เนื้อเยอะนะครับเนี่ย ยังเหลืออีกสองชิ้นแต่หั่นไปแค่นี้ก่อน นี่ อุ้ยอันนี้เดี๋ยวลุงเด่นอาจจะทำทำแหนมครับเดี๋ยวผมจะลาบลาบผมจะทำแหนมกินดีกว่าอยากกินแหนมเนื้อเหมือนกันอ่ะเออกระเทียมเราก็มีตรงนี้ละเอาแต่ข้าวเหนียวกับเกลือมาใส่ ปรุงรสก็ได้แหนมวัวกินนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอน้องฝ้ายเขา
ตอนนี้ ทำวันนี้พรุ่งนี้ได้กินเลยเหรอเพราะว่ามันร้อนละ
อ่า ใส่ใส่นี่เลยก็ได้
ใช่ไหม
ใส่ถั่วใส่นั่นเข้าไปผสมกันเลย ตำไปเรื่อยๆนี่ใบมะกรูดซอยมันต้องใส่หมดนะถั่วพอละ อืม
แค่นี้ใช่ไหม
เดี๋ยวมันจะไม่เป็นปลา
ประมาณปลากาย
เออตำเลย
เป็นตำถั่ว อุ้ยเหนียวค่ะ
ถั่วม่วงครับต้องช่วยกดหน่อยมันเหนียวนี่แหละ อันนี้คือปลากาย ไม่ผสมแป้งเลยนะครับของเรานี่คือทอดมาก็คือ นี่แหละไปกินร้านพี่บูล
เอาน้ำมาหยอดสักหน่อยไหม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง พี่น้องเอ๋ย มาดูเนื้อย่างอันนี้
เนื้อย่างเกาหลี
เกาหลีเอาเอาโรยต้นหอมหน่อยโรงเรียนหั่นต้นหอมแบบฝอยๆนะครับ นี่เวลาเราย่างแล้วกินกับเนี่ยมีกิมจุกิมจิอะไรอย่างงี้นะ เออนิดนึงน่าน่ากินนะ ชอบกินมันหอมดีเวลามันโดนกระทะมันหอมดีครับนี่ อ่ะยกโชว์เลย เดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันนะครับ
จ้าเนื้อย่างเกาหลีจ้า
อืม ท่าไหนอันไหนทอดปลากาย
นี่
เมื่อกี้เห็นน้องฝ้ายเตรียมเตรียมไว้นะใส่ถาดไว้แล้วนะ
นี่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 
อะไรของเธอน่ะล่ะ
อันนี้แผ่นใหญ่ๆให้ลุงเด่น
เท่าไหร่นะแผ่นอย่างเงี้ย
แผ่นนี้เหรอแผ่นนี้มูลค่ามากมายมหาศาล
เท่าไหร่ห้าบาท เอาทำทำใหม่เลยถ้าแผ่นหนึ่งแผ่นทำทำใหม่ๆเลย
ทำใหม่
มือจุ่มน้ำหน่อยนะครับใช้มือเรานี่แหละนะ
ทำใหม่ๆเอาเอาชิ้นใหญ่ชิ้นเล็ก
ชิ้นใหญ่ๆเอาแบบเต็มนี่เลย ทอดมันลุงเด่น ปลากายล้านเปอร์เซ็นต์ครับเพราะเราไปหาเองขูดเองนะครับเนี่ยตำเอง
นี่ยังสิเลย
ฮะ
มันจะเอื้อวังไปไหมล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน นี่แหละแผ่นละนี่ประมาณแผ่นละหนึ่งร้อยครับเป็นปลากายแท้เนาะไม่ต้องบางข้อบางหรือข้อหนาบางๆเนาะ
ต้องบางเดี๋ยวมันจะไม่สุกข้างในนะ
เอออ่ะเอานี่แหละเอาเอาอย่างนี้แหละพี่น้องเคยเห็นเคยเห็นกันก็ครับ
เดี๋ยวมันจะฟูขึ้นมา โอ้เดี๋ยวก่อน
ทอดมันปลากาย <laughs> ไม่ได้ประชดใช่ไหม <laughs> ไม่ได้แกล้งนะ ทอดมันปลากายเออโยนอย่างนี้ถ้าโยนอย่างนั้นมันน้ำมันแตกจากมือเธอนะ
ไม่ได้
โอ้โหพี่น้อง
นี่
ทอดมันปลากายแท้ครับ
อยากได้ใหญ่ๆจัดให้
ชิ้นใหญ่อย่างนี้เลยนะ ปลาโทษพี่น้องดู
ไข่ดาวจ้าไข่ดาว
นี่มันเหมือนไข่นะเอาลองกลับโดน
เออไข่ดาวไข่เจียวด้วยจ้า
ทอดมันปลากายครับ
อุ้ยอุ้ยกลัวน้ำมันกระเด็น
โอ
ได้ไม่ช่วยด้วย
้โทษ
ว้าว
อืม
กรอบๆเลย
นี่น่ากินนะกินกับน้ำจิ้มเนาะ
อืม
กินกับน้ำจิ้มน้ำจิ้มไก่ โอ้น่าได้กินอยู่ โอ้
ได้เรื่องได้เรื่อง
ถ้าดูอย่างนี้รู้สึกเหมือนกับผสมแป้งผสมไหม
ไม่ผสมเลย
ไม่ผสมเลยนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อันนี้เนื้อปลาของแท้เลยจ้า
อ่า โอ้พี่น้องเดี๋ยวกินกับเอ่อน้ำจิ้มไก่
หอมหรือยังหอมไหม
อ๋ออันนี้อันนี้บอกเลยว่าหอมครับ แต่ว่ามันเหมือนไข่เจียวมาก
เนื้อไข่เจียว
ไข่เจ๊ไฝหรือเปล่าเนี่ย อะไรนะไข่เจียวปูเจ๊ไฝหรือเปล่า
เออ
จานละสองพันเนี่ย
จานละสองพันนะ
ของเราเป็นปลากายของเรา คุ้มอยู่ปลาตัวนี้ครับซื้อมาสามร้อยกว่าบาทตัวนึงแต่มันเสียเวลาในการทำประมาณสามชั่วโมงสองชั่วโมงครับ
ค่ะ โอ้มันทำยากเนาะ ขูด
มานั่งขูดกัน
ตาม
สามคนครับยายทันน้องฝ้ายลุงเด่น ขูดกันอยู่นั่นแหละ ได้ยังได้แล้วมั้งได้แล้วมั้งเนี่ย แล้วเวลากินกินยังไงครับใหญ่ขนาดนี้
เราลุงเด่นอยากกินใหญ่ๆเนาะ
เอออ่ะ นี่
นั่น
เฮ้ยไปจับมันร้อน
กลัวมันตกมันใหญ่เกินเอาวางตรงนี้ก่อนซับน้ำมันก่อน
เออ อืมปลากายนี่มันต้องทำอะไรมากแค่ต้มกินกับลูกชิ้นมันก่อนก็
เป็นลูกชิ้นเนาะผัดกับ
โอ้โหเด้งมากครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดสุดยอดเลย
ครับ โอ้นี่
นี่ผัดแป๊บเดียว
เด้งอ่ะทอดไปเดี๋ยวเราจะกินเนื้อย่างกันนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวทอดปลากายให้มันหมดก่อน
เอาเด้อพี่น้องเอ้ยมาแล้วครับ
โอ้ชิ้นนี้ใหญ่มาก
ไหน
นี่
ของโรงเรียนแล้วนะอันใหญ่ๆ
เอาเอาว่างไว้ข้างหน้านี่ละ
มา มาชิมกันวันนี้ อ่า
ยกมาเลยค่ะ
เอาตรงนั้นน่ะเห็นกล้องเห็นชัดละเมื่อกี้นี่ทอดมันปลากราย ใหญ่มากไซส์จัมโบ้ครับดู <laughs> กะ กะว่ากินอันเดียว
กะว่าอันเดียวอิ่มไปเลย
กะว่ากินอันเดียวนี่อิ่มเลยนะเนี่ยเนี่ยทอดมันปลากรายครับ
เห็นไหมเอาถึงไหมล่ะ
ถึงถึงถึงอันนี้อย่าไปจับมันร้อนแล้ว
อืม
อันนี้ก็คือ เนื้อ รู้สึกกล้องมันเอียงมาทางนู้นแบบเห็นหน้าเราเด่นหรือเปล่า
ไม่รู้เลย
ได้ได้นี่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 
เดินไปดูให้ไหมล่ะ
ได้ แล้วแต่เธอกลับกลับเราไปดูให้หน่อยว่า โอเคไหม
โอเค
เหมือนมันจะเอียงมาทางนู้นหน่อยนะ
โอเคอยู่ อ่าเอาเอาเอาตำกุ้งยายเมื่อกี้ยายมาส่งตำกุ้ง
อ๋อยายทันหิวข้าว
ได้ทานกินข้าวก่อนเท่าไหร่ตำกุ้งจ้า
ยายทัน ยายทันไม่ได้กินข้าวเที่ยงยายทันก็เลยไปเจอกุ้งตลาด
วางตรงนี้แล้วกัน
นะยายทันก็เลยเอามาตำกุ้งฝอย
หลายเมนูกันเด้อมื้อนี้
นี่เป็นกระเทียมนี่นี่ครับย่างไปเลย จุดเกาหลีเกาหลี ต้นหอม นี่ น้ำลายไหล
โอ้แผ่นนี้ก็ใหญ่เด้อเด่นใช่ไหม
ใหญ่ก็ใหญ่เกิน
เอากระเทยว่าอยากได้อยากได้ง่ายๆเนาะ
ก็อยากได้ใหญ่นะก็เดี๋ยวจะลองกินอันนี้แหละใหญ่ๆนี่แหละ
มันจะเหนียวหนึบหนับหนึบหนับมากเลย
อืม มาเป็นน้องมาโคนลาบนี่ ลาบซุปครับวันนี้กินลาบซุปครับ
สะดุ้งสะดุ้ง
อืม ถ้ากล้องมาโฟกัสตรงนี้ได้มันจะน่ากินมากเลยนะเนี่ย ตอนที่มันใกล้จะสุกเนี่ย
เดี๋ยว
อ่าตัวพี่น้องถึงเวลาแล้วครับพี่น้องเอ้ยมามาลวกกันหน่อย ไม่ใช่ลวกดาดครับอันนี้มีซอสเกาหลงเกาหลีหลายๆอย่าง ป้าโถดู สีสันครับสดใสมากน่ากิน นี่ เอากระเทียมให้ลุงเด่นหน่อย นี่ พี่น้องดู
กระเทียมนะ
เออกระเทียมหน่อย นี่ อันนั้นเป็นซอส ซอสหมักนุ่มนะครับใส่เข้าไปด้วยกันนี่ใส่อีกนิดนึงก็ได้ใส่เนื้อเข้าไปอีกใส่เนื้อเข้าไปเยอะจะเต็มถาดเลย แล้วก็เดี๋ยวให้เธอคนแป๊บเดียวก็ เออนี่แหละ เอาเนี่ยคำว่า เนื้อย่างเกาหลีเป็นยังไง หมุนเลย อืม นี่แหละครับน่ากินตรงนี้แหละครับแล้วเวลากินก็กินกับอันไหนนะไหนน้องฝ้ายให้ดูหน่อย
อันนี้คือ
อันนี้ก็คือ
เออ
ซอสถั่วเน่าเกาหลี
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยโกจูจังเหรออะไรโกจูจัง
เออ เออแล้วกินกันได้นะแล้วก็ห่อผักนะ
เออเพราะว่าอย่างสมว่าแมนยัง
เออ นี่ครับเวลากินก็อย่างนี้จะเด็ดครับแล้วก็ ปลากราย ลองชิมดูหน่อยใช่ไหมเป็นยังไงทอดมันตัวนี้
โอ้สุดยอดแต่
แอบชิมกันไปหลายหลายคำแล้วครับ
แอบชิมแล้วนี่
อ่าชิมเลย
หนุบหนับเดี๋ยวหนึบหนึบ
เออเนื้อปลากรายร้อยเปอร์เซ็นต์นี้จิ้มกับน้ำจิ้มไก่นี่นะครับอ่า
เหมือนเคยกินกะละแมไหมหนึบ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 
อันนี้เราไม่ได้ผสมสักอย่าง เคี้ยวมานี่เด้งเลยเนาะ
อืม
อืมไปเดี๋ยวตั้งกล้องกินพร้อมกันครับพี่น้องมาดูนี่โอ้พี่น้องดูสีสันครับ
กินกับแตงอร่อย
ไหนอ๋อมันต้องกินกับแตงเนาะ นะ ระวังพี่ไม่นะกระทะยายนี่รุ่นใหม่มันร้อนแรงมาก นี่มันต้องกินกินอย่างนี้ครับ อุ้ยหอมกระเทียมย่างเนี่ยเคยเห็นน้องฝ้ายเขากินก็เออมันก็อร่อยดีนะ ที่แรกว่าอุ้ยย่างทำไมมันเสียเวลา พอน้องฝ้ายย่างกันมาจริงเนี่ยอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยมันจะมันจะกินได้อร่อยเลย อุ้ยหอมมาก
หอม
ลูกชิ้นปลากายนี่ก็เด้งมากพี่น้องดู
ที่จริงกินแค่นี้ก็อร่อยแล้วเนี่ย
ไหนนี่นะตรงนี้นะ
ค่ะเปิดแล้ว
เออปลากายก็ไม่ไม่ธรรมดานี่ยายทันเอาป่นกุ้งมาให้ครับยายทันกินข้าวเย็นแล้วยายทันหิวข้าวตอนเที่ยงแกก็เลยเอากับข้าวกับปลามาให้มีผักเรา อือกินข้าวกันครับ เอ้ยมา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 วันนี้ อลังการอยู่เด้นี่ เนื้อย่างใหม่ๆห่อ
หอม
ห่อกับผัก
หอม
ผักกาดแก้วผักสลัดไป
อยู่น้ำลุงเด่นอ้วนออกอ้วนออกเด้อผู้ใดมาอยู่น้ำเล่า
คนชอบกินเนาะ
พี่จิ๋วไปแล้วไล่หนึ่ง
เออ
<laughs> ไล่ต่อไปก็จะเป็นน้องฝ้าย <laughs> พี่จิ๋วไปแล้ว
เกี่ยวกันเหรอ
เกี่ยว พี่จิ๋วกองนาไปแล้วเดี๋ยวกองหลังมัน
เดี๋ยวอีกสามปีแล้วก็
<laughs> คือกันเลย
อีกสามปีก็ นี่ ห่อกินกับผักกาด
อืม
แก้ว อือหือ เหมือนถั่วเน่าเชียงตุงเลย เนาะ มันเป็นภูมิปัญญาของ ทวีปเอเชียเราเลยแหละที่ที่ที่ต้องการความ การถนอมอาหาร
แม่นจ้ะ
ซอสเขาก็ เหมือนมีมะเขือเทศ เข้มข้นแล้วก็เหมือนมีถั่วเน่าแต่อาจจะไม่ใช่ถั่วเน่านะอาจจะเป็น เขาเรียกอะไรอีกอย่างนึง คล้ายกับ ส่วนผสมในการทำกิมจิอะไรของคนห้องอย่างวะ
พริก มันเป็นพริกเดะ
มีพริกพริกพริกใหญ่เหรอเนาะ แต่ก็เข้มข้นอยู่นะ มาเรียนเดี๋ยวชิมนิดหน่อย
ชิมนะ
นี่พี่น้องเลย
เออนั่นล่ะของเจ้า
ทอดมันโคตรปลากาย ใหญ่สุดในละแวกนี้ ใหญ่สุดในละแวกนี้ละ ชิมดูขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ เวลากินก็จิ้มกับน้ำจิ้มไก่
จ้ะ
ชิมเบิง
แซ่บ
อืม ไก่เกือบไม่ขาด ว้าว อืม เด้งมาก เขาบอกว่าเด้งมาก ร้านอาหาร
กินตอนร้อนๆแซ่บ
อืม เราไปกินร้านอาหารกันเราไปกินนี่มันทำกินเองนี่มันคนละอย่างนะ
<laughs> ร้านอาหาร
ก็อร่อยคนละแบบ
จ้ะมันก็อีกแบบหนึ่งแล้วแต่สูตรไผสูตรมัน แต่ของเรามันไม่มีส่วนผสมอะไร
เคยไปกินร้านพี่บุญอ่ะเข้มข้นจริงนะร้านพี่บุญที่อยู่โคราช พี่บุญแก
กับข้าวอร่อยทุกอย่างเนาะ
แกทำเองแกไปหาปลาเองแกก็มาทอดขายเองเนี่ยนะครับเนี่ย อุ้ย เอาจิ้มจิ้มผิด
<laughs> เค็มเลย
อืม เนาะ ปิดแก๊สแป๊บนึงนะครับเพราะว่า กระทะนี่ร้อนแรงมาก นี่ห่อ
กินแบบลวกๆแซ่บ
ห่อเนื้อแบบนี้นะครับแล้วก็เอาจิ้มกับ
อืม
ซอสเกาหลี
อืมอันนี้บอกกับอันนี้มันจะอร่อย
อืม นี่ก็โอเคแล้ว
อืม
ใส่ต้นหอมหน่อยหนึ่ง มีเนื้อย่างเนี่ยนะครับหมัก ว้าว ได้รู้ เวลากินก็โรยต้นหอมไปเรื่อยๆ
อืม
กระทะตรงนี้ต้องเปิดเปิดไปปิดไปครับเปิดตลอดไหว
มันร้อนไหม้เด้
มันร้อนเกินมันจะไหม้ อืม สมใจที่ลุงเด่นอยากสมใจที่คิดไว้อยู่นะ ถ้าได้เหรอ
จริงคันห้าได้ไปนั่งกินอยู่ข้างลำน้ำโขงนี่
อ่ากะว่าจะไปกินกินน้ำโขงแหละ นี่ตำกุ้งจะทัน จะทันหิวไม่ได้กินข้าวเที่ยงจะทันเลยกินข้าวแล้วครับ
แซ่บ ใส่ข้าวเหนียวไปนั่งแซ่บเลย
ตำกุ้ง นี่ต้น อะไรนะ อืมอร่อย ผักใบบัวบกก็ไม่ใช่อะไรนะ
จอกแงก่อน
ไม่ใช่ ที่มันเป็นวัชพืชอยู่ในน้ำที่เขา บัวลอย ต้นบัวลอยยอดอ่อนนะครับเอาแกงส้มใส่ป่าเมืองนี่เหมาะ นี่สิก็แล้ว ทีละคนนะครับ พอดี แต่ภาพพวกนี้หน่วงเวลาได้เป็น สามถึงห้านาทีนะ ถึงแม้เราจะปิดแก๊สแต่มันก็ยังร้อนอยู่นาน ขึ้นผักเลย
อืม
ห่อห่อนั่นดิห่อโชว์หน่อย อ่ะ
อืมอะไรขอโทษ
ห่อโชว์หน่อย อืมจะห่อโชว์ เนื้อก็มาดูเนื้อ เนื้อเกรดดีอยู่นี่ใส่เข้าไปไม่เหนียวมาก กินเข้าไปนี่ไปเอาต้นหอมใส่หน่อย นี่ครับพี่น้องเอ๋ย ดูควันออกครับ
มันออกอุยอุย
อืม
อ้าวเอฟเฟกต์อะไรอยู่ข้างหลัง
ใครไม่สบาย ตอนนี้ขอห้ามไอกันนะ อืม
อืม สุดยอดเลย ต้องลองไปเฮ็ดกินมั้งด้วยเนี่ยอืม เนื้อสันหรือเนื้ออะไรเนี่ย นุ่มดีเนาะ มีมันแทรกนิด
ย่างแล้วก็เอา ซอสของเขามาหมักหน่อยมันก็หวานหวานนิดหน่อยเนาะ เอามาจิ้มกันนี่แล้วห่อผักกิน เข้าถาดแต้ครับ
ๆซอสที่เราซื้อมาเนี่ยถือว่าโอเคเลยเนี่ย หมักเนื้อหมักหมูอร่อยเนาะ
ซอสไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย แต่ไม่ได้นี่นี่นี่
ไม่ไม่โชว์อย่าไปโชว์อย่าไปโชว์เก็บไว้ อะไรไม่รู้ มีขายเยอะตาม
ตามซุปเปอร์มาร์เก็ต
ซุปเปอร์มาร์เก็ตครับ
แต่มันก็มีละ
เอามาข้าวเนื้อล้ำเลย
มันก็มีหลายรสชาติ
ครับ โอ้โห มันเด้งอย่างเงี้ย เด้งมาก เหนียวนุ่มหนุบหนึบ เหมือนน้องน้องฝ้ายบอกกินเหมือนกินกะละแม แต่ความเด้งความหนึบมันคนละอย่างกันนะ
นี่กรอบ
อืมเนี่ย ขอโทษ
ๆนี่
อืม
เหลือเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำลูกชิ้นปลา
ไม่ได้แล้ว
ทำไมเหรอ
ทำเป็นสูตรนี้ต้องทอดปลา
ไม่ทำเป็นลูกชิ้นก็ได้ ลูกชิ้น
อืม ลูกชิ้นปลาทอดมันอย่างนี้เนาะ
ใส่พวกนี้
โอ้อยากอยากให้ เอฟ ซี ได้กินเลยครับมันเด้งแต่ครับหนึ่ง ยอมรับเลยครับว่าเด้งจริง
เนื้อปลากายนี่สุดยอด
เด้ง อืม
เนื้อข้าวเหนียวเนื้อ
เหนียวเด้ง กินกุ้งเต้นใหญ่ด้วย เอาไหม อืม
ขันบ่เหมิดเอาไว้แท็กกินนี่ลุงเด่นมื้ออื่นเช้าห้อง <laughs> กินกับข้าวเหนียวร้อนๆแซ่บ
เอา
อืม
ไม่น่าจะเหลือพี่หิวอยู่
<laughs>
ยังมายังมาถึงครึ่งทางเลย
อืมเอาไว้ตรงนั้นแหละ
อ๋อ มายังไม่ถึงครึ่งทางเลย กินแบบนี้ครับลำแต่แต่ลำแบบสุดเหมาะขนาด นี่ แล้วก็เอาซอสไป
ตอนจะกินได้ที่คำใหญ่
จะป้อนไง
ว้าว
จะป้อนเธอไง
ว้าวว้าวเอาว่าได้แท้
รู้อยากจะล่วงจะล่วง
ตาสวย นี่พากันขึ้นไปเล่นบนรถกันหมดเลยนี่ เจ๊ไฟฝาย
กระเทียมอีก
กระเทียมอ่ะเอามาย่างบ่อร่อยบ่
อืมได้อยู่
เมื่อก่อนเมื่อก่อนยายห้ามนะห้ามไม่มีใครทำหรอกงงว่ะ
อืม
พักเบรกกัน
ไม่เบรก
ให้เอี่ยมแน่
ปิดคลิปเลย จะกินต่ออยู่นะแล้ว
<laughs> ให้เอี่ยมจักหน่อยแน่
ตอนนี้ประมาณเวลาประมาณสักสองทุ่ม
โอ้ยพุ่นน่ะแซ่บหลายคือป้าบอก
ก็เรื่องธรรมดานะ อยู่กันมาหลายปีก็เห็นกันหมดแล้วแหละ
เห็นอะไรกัน
เห็นว่ากินยังไงอ่ะ ก็ วันนี้เป็นเมนูที่อร่อยมากครับถูกใจลุงเด่นมากแต่ว่า ถามว่าอิ่มไหมก็ยังนะ
กินอย่างนี้มันสบายเนาะกินผักกิน ไม่ต้องกินข้าว
อืม มันก็อิ่มแบบ อิ่มแบบสบายๆนี่ใส่เนื้อไปสามเลย จวบ จวบ
แสดงว่าลุงเด่นติดใจนี่ใช่ไหม
ก็ก็พอได้
อร่อยเนาะ
ก็พอได้มันเข้มข้นดีครับนี่ นี่เวลากินกับ
อืม ทำไมนางไม่อ้วนเนี่ย
แห้งกินแห้งผอม
กินแม่ของ ฉันอ้วนแทน
กินผักไม่ได้หรอก
ออกกำลังกายด้วย
กลางคืนเขาจะก่อนเขาจะนอนเขา พยายาม
บัวลงแล้วตอนนี้
นะ ปิดคลิปเลย ก็ เป็นบรรยากาศของการเดินทางเนาะ ถ้ากล้องเลี้ยวไปทางนู้นนะครับตอนนี้รถบ้านเอยรถจักรยานไฟฟ้า รถนี่ล้างใหม่ล้อดำจิ๊บเลย ว่าจะพาไปเที่ยว แต่ไปไม่ถึง
ขับก่อน
มืดก่อน ก็ ติดตามผลงานของเราไปต่อเรื่อยๆนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น พากินพา Family ได้เหรอ
ไม่ใช่เอาไหมพูดใหม่หนึ่งสองสาม
ก็ ขอตัวไปก่อนนะครับสำหรับช่องครัวลุงเด่น Family วันนี้ก็มากินข้าวที่บ้านไม่ใช่จะตัดออกไหมไม่ตัดเนาะ
ไม่ตัดไม่ตัด
อ๋อ เอาไปคลิปดิ รออยู่เนี่ย
ก็พูดจะจบแล้วเราก็ไม่พูดอีกอ่ะ
อยากให้เธอพูด
เอาไปก่อนนะจ้าคลิปนี้น้องฝ่ายกับลุงเด่นขอตัวไปแล้วจ้า อิ่มมากๆค่ะ
เอออิ่มด้วยเหรอ
หนูหนูอิ่มเดี๋ยวหนูจะนั่งเป็นกำลังใจให้ลุงเด่น เอาผู้ใดมา ดำน้ำ ไปแล้วนะคะคลิปนี้ขอตัวไปแล้วนะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้องขอบคุณ คนที่ดูจนจบนะขอบคุณ
จ้า
เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจเสมอมานะครับ
ก็เป็นเบื้องหลังของของลูกเด่นนั่นแหละอยู่กับครอบครัวเนาะ
อืม
ก็ไม่รู้จะถ่ายทำอะไรก็ อยู่กับลูกเด่นไม่ต้องกินอย่างเดียว
ได้
ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ
ไปเหรอแม่น้ำสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ เดี๋ยวไปนึงไปนึง
หนูก็อยาก
เต็มปากเลย
หนูอยากอยากเอี้ยมรู้จักว่าอยากเอี้ยมนะ
เยี่ยมอย่างนี้
เอี้ยมก็ อยากลุกขึ้นแล้วก็ ให้มัน
ทุเรศน่าเกลียด เธอมีอย่างนั้นจริงเหรอ ไปคิดว่าเธอทำอย่างนั้นเหรอ
อ้าวเธอไม่เลอเหรอ
ก็มีอยู่แต่ก็ไม่ได้ ใครกินข้าวเสร็จจะไปอย่างเงี้ยไม่มีนะไม่เคยมีนะอย่างนั้นอ่ะ
มันจะได้ย่อย
ก็แล้วแต่ ไปแล้วครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับดูแลรักษาสุขภาพกันนะครับช่วงนี้ก็ รักษาสุขภาพกันให้เยอะๆนะครับเพราะว่าเชียงรายก็พอสมควร ไปแล้วเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลุงเด่นกับน้องฝ้ายขอตัวไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า
ยัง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 
อะไรป้าเด็ดนี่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 
ยัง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  เด้งมากไม่เด้งจริง